ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับในที่สุดก็เผยท่าแท้ออกมาแล้วนะครับสำหรับเขมรที่ล่าสุดยังคงต้องจับตาความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะประเด็นสำคัญหลังจากที่ทูตเขมรในฝรั่งเศสออกโรงเตือนประเทศตัวเองแล้วนะครับว่าอาจถึงคราวสิ้นชาติถ้าหากคิดจะปะทะกับไทยในรอบที่สามเริ่มกันที่อัปเดตล่าสุดกันก่อนเลยครับยังคงต้องเฝ้าจับตามองความเคลื่อนไหวบริเวณชายแดนไทยเขมรนะครับหลังความเคลื่อนไหวของทหารเขมรเนี่ย ยังคงออกมาแสดงอาการห้าวไม่หยุดนะครับเพราะว่าก็มีการโพสต์ เตรียมความพร้อมนะครับหากต้องมีการปะทะกับไทยในครั้งที่สาม แล้วก็มีการโบว่าถ้าปะทะกับไทยในงวดนี้เนี่ยจะเข้ามายึดดินแดนของไทยไปจนถึงกรุงเทพแล้วก็พัทยากันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ยังมีภาพ ทางฝั่งความเคลื่อนไหวเขมรที่ ยังคงมีการพูดถึงประเทศไทยในเชิงลบแบบไม่หยุดนะ โดยเฉพาะคลิปที่ปราสาทตาเมืองธมที่ทางฝั่งของเขมรก็มีการอัดคลิปแล้วก็ รายงานสถานการณ์ของฝั่งไทยว่ามีนักข่าวเข้ามาในพื้นที่ตาเมืองธมนะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของเขมรนะครับ ยังคงออกมาเผยท่าแท้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะข่าวล่าสุดที่กลายเป็นที่ วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเป็นวงกว้างเลยทีเดียวก็คือกรณีที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายของเขมรเนี่ยออกมาให้ข้อมูลว่าณตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่ไทยสามารถ ยึดคืนพื้นที่นะครับแล้วก็มีการวางตู้คอนเทนเนอร์ปิดกั้นเส้นทางไม่ให้เขมรเข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะ หมู่บ้านหนองจานเนี่ย มันชัดเจนมาก คือกรณีนี้เนี่ยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายของเขมรก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆมันก็มีเพียงแค่กลไกของ ยู เอ็น หรือสหประชาชาติเท่านั้นที่จะสามารถเอาดินแดนคืนกลับมาได้นะครับแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญฝั่งเขมรบอกว่าต้องใช้เวลานานมากเลย นะแล้วก็ออกมาบอกอย่างชัดเจนว่าขั้นตอนก็แน่นอนก็ต้องคุยกับคณะกรรมาธิการเขตแดนหรือ เจ บี ซี รวมไปถึงคณะกรรมการชายแดนทั่วไปอย่าง จี บี ซี เพื่อให้มาคุยเรื่องนี้นะแต่ถ้าคุยกันไม่จบเนี่ยก็อาจจะต้องฟ้องร้อง ไปถึงทาง ยู เอ็น เพื่อให้เข้ามาช่วยหรืออาจจะต้องไปถึงศาลโลกนะครับแต่ว่า ทางฝั่งเขมรก็บอกชัดว่าวิธีดังกล่าวเนี่ย มันใช้เวลานานแล้วก็มีโอกาสสูงที่ไทยจะไม่เล่นด้วยเกี่ยวกับเรื่องการไปถึงศาลโลกอะไรต่างๆซึ่งไทยก็สามารถทำได้อยู่แล้วอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่ามันมีหลุดคำพูดออกมาครับนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญของฝั่งเขมรที่บอกว่า แต่มันก็มีวิธีนึงนะ ถ้าไม่อยากต้องรอนานอีกหนึ่งวิธี รวดเร็วแต่มีความเสี่ยงสูงก็คือใช้กำลังทหารเพื่อยึดคืน แล้วก็เปิดฉากบุกเข้าใส่ประเทศไทยคล้ายกับสิ่งที่ยูเครนทำแต่การกระทำเช่นนั้นเนี่ยต้องใช้เงินมหาศาลต้องเกณฑ์ทหารเพิ่มซื้ออาวุธเครื่องบินเรือรบต้องมีกระสุนสำรองจำนวนมากและเตรียมความพร้อมสำหรับการสู้รบระยะยาวและเราต้องมั่นใจว่าเราสามารถทำได้ โดยผู้เชี่ยวชาญเขมรรายดังกล่าวว่าถ้าหากฝ่ายไทยตกเป็นรองเนี่ย เขมรก็จะเรียกร้องให้มีการหยุดยิงแล้วก็เจรจาแล้วก็ยึดพื้นที่ดังกล่าวคืนคือเหมือนแผนนี้เนี่ยเขมรเหมือนเปิดเผยท่าแท้ออกมาเลยนะข่าวนี้มีการตีพิมพ์ อย่างเป็นทางการเลยซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห ท่าทีของเขมรออกมาขนาดนี้เนี่ย เรียกได้ว่าสะท้อนภาพบริเวณชายแดนได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขมรงวดนี้เนี่ยนะครับก็ออกมาเปิดเผยท่าแท้จริงๆนะนะว่ายังคง อยากจะมีการปะทะกับไทยอยู่ซึ่งแน่นอนนะครับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่าเข้มข้นก็คือเอกอัครราชทูตเขมรประจำฝรั่งเศสนะครับทูตฝรั่งเศสเนี่ยมีการออกมาพูดถึงกรณีเรื่องของ อ่าทางฝั่งฝรั่งเศสจะมอบเอกสารแล้วก็แผนที่เพื่อช่วยในเรื่องของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ นะครับซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยมีการออกมาเปิดเผยนะจากทางฝั่งเอกอัครราชทูตเขมรว่า ทางฝรั่งเศสเนี่ยพร้อมจะให้ข้อมูลในการแก้ไขปัญหาชายแดนระหว่างเขมรกับไทยนะครับที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศและก็มีการออกมาตั้งข้อสังเกตว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดโดยยึดหลักสากล แล้วก็จะได้ไม่ทำให้เกิดการปะทะนะครับ แต่ว่าทางฝั่งเขมรเองก็ยอมรับว่าเอกสารดังกล่าวก็เป็นเอกสารในยุคที่ฝรั่งเศสเนี่ย เคยล่าอาณานิคมนะครับแถวอินโดจีน แล้วก็เคยเป็น เจ้าอาณานิคมของเขมรนะครับมาเกือบหนึ่งศตวรรษนะครับ ซึ่งประเด็นซับซ้อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องเอกสารนะครับเขมรในฝรั่งเศสบอกว่าแต่เป็นเรื่อง ของ สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือสถานการณ์ของไทยที่ได้เปรียบอยู่ในพื้นที่นะตอนนี้นะครับ และไทยเองก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเขมรเองอ่ะต้องดิ้นรนเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไปเห็นเกี่ยวกับเคสนี้แล้วรู้สึกว่าเออนี่คือคำเตือนใหญ่มากนะว่าทูตเขมรประจำฝรั่งเศสเนี่ยออกมาบอกเลยว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเขมรจะสู้กับไทยก็ต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็งก่อนแต่วันนี้เนี่ยดูแล้วยังคงขาดความสามัคคี ขาดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันผู้นำเนี่ยยังคงมีความโลภนะครับเลือกข้างเลือกนู่นเลือกนี่อยู่ เรื่องการเลือกปฏิบัติแล้วก็สร้างความเกลียดชังแบบนี้นะทางอุดมการณ์การเมืองของเขมรเนี่ย มันทำให้คนเขมรเนี่ย กำลังจะสิ้นชาตินะถึงขั้นบอกว่าไอ้การทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้เนี่ยดินแดนของเขมรก็ลดน้อยลงไปทุกวันและหากยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะครับหากคิดจะยังจะสู้กับไทยแล้วก็ยังทะเลาะกันเองแบบนี้วันหนึ่งเขมรจะสิ้นชาติและสูญหายไปจากแผนที่โลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะโอ้โหเรียกว่าเป็นคำเตือนใหญ่โตมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นการสะท้อนภาพสถานการณ์ล่าสุดของทางฝั่งเขมรที่ก็เหมือนกับที่ ทูตเขมรประจำฝรั่งเศสมีการเตือนอย่างชัดเจนเลย ดีไม่ดีอาจจะสิ้นชาติไปเลยก็ได้นะเนี่ยกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยคือหนึ่งแหละนะครับการปะทะกับไทยเนี่ยนะครับยังไงไทยก็ไม่ได้แบบถึงขั้นคาดหวังจะไปเอาแผ่นดินเขมรอยู่แล้วนะครับไทยนี่ก็ยึดมั่น ในหลักสากลอยู่แล้วปกป้องประเทศ จากสิ่งที่ไม่ดีนะครับสิ่งที่เขมรคิดไม่ซื่อนะครับยึดคืนพื้นที่อธิปไตยคืนมาเท่านั้นแต่สิ่งที่มันจะทำให้เขมรเนี่ยนะครับพังด้วยตัวเองก็คือตัวเขมรเองนี่คือสิ่งที่เออผมผมชอบสิ่งที่เขาเตือนนะเพราะว่าถ้าดูท่าทีจริงๆเนี่ยนะครับเขมรเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆจากสถานการณ์นี้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็คงจะไม่แตกออกมาขนาดนี้แต่ว่าหลังจากที่เรียกได้ว่าคิดว่าตัวเองได้เปรียบไงนะครับอยู่ในสมรภูมิที่ดีแล้วก็ไม่ได้ทำถูกต้องในหลากหลายหนทางเนี่ย มันก็ออกมาอย่างชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ยเขมรเองก็ดิ้นรนนะครับพยายามที่จะเอาสิ่งที่ขโมยไปเนี่ยนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับทำทุกวิถีทางนะครับนี่หยุดปะทะไปแล้วก็ยังสร้างข่าวอย่างต่อเนื่องนี่ลุกลามไปถึงการคิดไม่ดีว่าจะมีการตอบโต้ประเทศไทยไปแล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับมันก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนอนาคตของเขมรจริงๆว่าก็อาจจะถึงคราวสิ้นชาติเขมรเหมือนกันนะคือถ้ายังไม่หยุดแล้วก็ยังความพฤติกรรมนะครับมีเรื่องกับประเทศอื่นๆไปเรื่อยนะครับคือผมไม่ไม่รู้นะว่าเขมรคิดอะไรอยู่ที่จะมามีเรื่องกับประเทศไทยนะตอนนี้ก็อย่างที่บอกภาพที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าไทยเราเนี่ยนะครับเรียกว่า ทำตามหน้าที่แบบสุดๆนะครับแล้วผมถือว่าสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่ามีรอบสามนะอันนี้ติ้งต่างถ้ามีรอบสามเนี่ยมันก็จะเข้าทางไทยแบบจัดๆเพราะณตอนนี้เองเนี่ยมันก็ยังมีหลายพื้นที่ที่ไทยเองอย่างที่บอกว่าก็ก็ดูอยู่ว่าสถานการณ์ของเขมรเนี่ยยังคงก้าวร้าวอยู่หรือไม่นะครับและสิ่งที่ มีการคาดคิดว่าเขมรอาจจะสิ้นชาติแผ่นที่แผ่นดินเขมรวันนี้ก็เล็กลงทุกขณะแล้วเนี่ยจากการทะเลาะเบาะแว้งแบบนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ที่ตอกย้ำนะครับชายแดนไทยเขมรล่าสุดได้ในทันทีนะผมเองเนี่ยพูดได้เลยว่าตอนแรกนะครับที่ใครหลายคนว่ารอบสองจบเนี่ยรอบสามอาจจะไม่มีผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะแต่พอเห็นข่าวของฝั่งเขมรพี่เริ่มคิดไม่ซื่ออยากจะเปิดศึกเพื่อสู้กับไทยอีกครั้งนะครับแล้วก็เห็นการเตือนครั้งนี้ก็เลยนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมผมจะมารายงานอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชมครับ